สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่มดช่องมดมัมว้าวนะคะ คลิปนี้พี่มดจะมาตอบคำถามวีซ่าอเมริกา ในกรณีของคนที่มีความกังวลว่าตัวเองเป็นโรคไวรัสตับอักเสบบีแล้วจะขอวีซ่าผ่านไหม ไม่ว่าคุณกำลังจะขอวีซ่าคู่หมั้นวีซ่าแต่งงานวีซ่าลอตเตอรี่หรือวีซ่าทำงานบางประเภทนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกันในคลิปนี้นะจ๊ะ ก่อนอื่นพี่มดต้องขออธิบายแบบนี้นะคะในการที่คุณจะขอวีซ่าอเมริกาเนี่ยมันก็จะมีกฎหมาย Immigration ที่ระบุเอาไว้ชัดเจนเลยนะคะว่าโรคติดต่อรุนแรงที่ห้ามเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยยกตัวอย่างเช่นอ่ะมันจะมีคลาส A ก็คือแบบโรคจิตหรือว่าคนที่ติดยาเสพติดนะคะแล้วทีนี้ก็จะมีโรคติดต่อรุนแรงยกตัวอย่างเช่นวัณโรคที่ยัง active อยู่แล้วก็กามโรคเช่นอ่ะหนองในซิฟิลิสนะคะแล้วก็รวมไปถึงโรคผิวหนังที่เรียกว่าโรคเรื้อนเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นโรคดังที่กล่าวมานี้แล้วคุณยังรักษาไม่หายเนี่ยคุณไม่สามารถเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาได้แล้วก็กงสุลก็จะปฏิเสธวีซ่าของคุณนะคะคุณต้องรักษาให้หายก่อนนะเขาถึงจะพิจารณาอนุมัติวีซ่าให้คุณได้ ซึ่งในวันที่คุณไปตรวจสุขภาพเนี่ยก่อนที่จะเข้ารับการสัมภาษณ์เนี่ยนะคะ คุณหมอเขาไม่ได้ตรวจ Hepatitis B หรือว่าไม่ได้ตรวจไวรัสตับอักเสบ B ตัวนี้นะคะพี่มดเคยทำคลิปอธิบายเอาไว้แล้วอย่างละเอียดนะคะย้อนกลับไปดูได้ในคลิปนี้นะคะว่า โรคต้องโรครุนแรงที่ต้องห้ามในประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็การตรวจสุขภาพมีอะไรบ้างย้อนกลับไปดูในคลิปนี้ได้นะจ๊ะทุกคนกลับมาตอบคำถามที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นโรคไวรัสตับอักเสบ B แล้วจะขอวีซ่าผ่านหรือไม่มีคนที่ขอวีซ่าผ่านนะคะวีซ่าคู่หมั้นอะไรแบบนี้มีผ่านหลายคนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าเพิ่งกังวลจนเกินเหตุนะคะ คือแต่ละคนแต่ละเคสก็จะแตกต่างกันไปท่านกงสุลเนี่ยเขาจะพิจารณาโดยภาพรวมนะคะเนื่องจากว่าไอ้โรคไวรัสตับอักเสบ B เนี่ยมันก็เป็นโรคที่ติดต่อแพร่เชื้อกันได้นะคะใครที่คือฉีดวัคซีนได้ก็จะฉีดวัคซีนไปส่วนใครที่เป็นแล้วเนี่ยนะคะคือลักษณะอาการเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นหลายแบบใช่ไหมอ่ะเท่าที่พี่มดทราบมาเนี่ยนะคะ ไอ้โรค Hepatitis B เนี่ยคือมันก็สามารถที่จะติดต่อได้อะจากการที่มีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้ป้องกันหรือจากการใช้แบบเข็มฉีดยาร่วมกันหรือมันติดกันทางแบบว่าทางเลือดหรือทางแบบสารคัดหลั่งใช่ไหมคะบางคนถ้าเกิดว่าไปสักแล้วไปใช้เข็มหรือว่าไปใช้มีดโกนอะไรที่มันแบบไปบาดผิวเนี่ยนะคะหรือว่าอาจจะติดต่อได้กับทางแบบทางเลือดทางน้ำลายอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าการกอดจูบกันอันนี้มันไม่เป็นผลมันไม่ได้ติดกันมันไม่ได้ติดต่อกันง่ายขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้น อ่ะมันจะมีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของคนที่เป็นแล้วเนี่ยกินยารักษาตามอาการก็สามารถที่จะหายได้ภายใน สิบ สัปดาห์นะคะ แต่มันก็จะมีผู้ป่วยบางรายที่ เป็นแล้วเนี่ยนะคะไม่แสดงอาการใดๆหมอก็จะไม่ได้ให้กินยาแต่ว่าคุณน่ะก็จะถือว่าคุณเป็น carrier หรือว่าคุณจะเป็นพาหะนำโรคไปให้คนอื่นๆได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ตัวแล้วคุณไม่ได้ป้องกันใช่ไหมคะทั้งนี้เนี่ยมันก็จะมีแบบอีกดีกรีนึงเลยก็คือว่าประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นผู้ป่วยที่ว่าเป็น chronic อ่ะเรียกว่าเป็นตับอักเสบเรื้อรังนะคะในกรณีนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าตรวจเลือดมาหรือตรวจเลือดแบบทุกหกเดือนแล้วเนี่ยก็ยังมีเชื้อของไวรัสตับอักเสบบีตัวนี้อยู่มันอาจจะทำให้อาการของคุณเนี่ยมีการรุนแรงไปจนกระทั่งแบบเป็นตับแข็งหรือว่าเป็นเรียกว่าเป็นมะเร็งตับก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับลักษณะอาการของแต่ละคนแต่ละเคสทั้งนี้ทั้งนั้นในการพิจารณาอนุมัติวีซ่าของท่านกงสุลเนี่ยนะคะเขาก็จะดูจากวินิจฉัยของแพทย์ใบรับรองแพทย์เป็นหลักนะคะว่าคุณน่ะอยู่ใน จัดอยู่ใน category ไหนรุนแรงขนาดไหนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วท่านกงสุลเนี่ยเขาก็จะพิจารณาอนุมัติวีซ่าหรือปฏิเสธวีซ่า จากผลการตรวจสุขภาพของคุณก็อย่างที่บอกไปอย่าเพิ่งกังวลจนเกินเหตุนะคะทุกคนเพราะว่าก็มีคนที่เขาเรียกว่าเป็นไวรัสตับอักเสบบีแล้วแล้วก็คือไม่ได้แสดงอาการไม่ได้เป็นอะไรตัวเองเป็นพาหะนั่นแหละตัวเองเป็นพาหะแล้วขอวีซ่าผ่านก็มีนะคะมีหลายเคสด้วยค่ะทุกคนในกรณีของผู้ป่วยที่เป็นโรคไวรัสตับอักเสบบีแบบเรื้อรังหรือที่เขาเรียกว่าเป็น chronic hepatitis เนี่ยนะคะ ก็มีแนวโน้มสูงนะคะที่ว่าจะมีปัญหาในการสัมภาษณ์ไม่ผ่านเนื่องจากสุขภาพของเราทั้งนี้ทั้งนั้นพี่มดอยากจะให้เข้าใจแบบนี้นะคะว่าเออท่านในการทำงานของท่านกงสุลเนี่ยเขาทำงานทำงานกันหนักเขาจะต้องพิจารณาให้แน่ใจว่าบุคคลที่เขาให้วีซ่ามาหรือจะให้กรีนการ์ดให้วีซ่าถาวรเดินทางเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะคุณจะต้อง เป็นเป็นคนที่ไม่มาเป็นภัยต่อประชาชนคนอเมริกันในประเทศนะคะดังนั้น ทางกงสุลแล้วก็ทางทีมแพทย์เนี่ยก็จะต้องตรวจกันแบบเข้มงวดทำงานกันแบบรัดกุมพอสมควรคือมันไม่ใช่แค่การอนุมัติวีซ่าให้เข้ามาคือถ้าเกิดว่าคุณเป็นโรคติดต่อรุนแรงพอคุณเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็จะคือในมุมมองเนี่ยเขาก็จะมองว่าคุณจะกลายมาเป็น Public Charge หรือเปล่า เพราะว่าคุณจะมีการรักษาต่อเนื่องแล้วเขาจะมองว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะ ดูแลเลี้ยงดูตัวเองได้ไหม คุณสามารถที่จะทำงานได้หรือเปล่า และไอ้ปัญหาสุขภาพของคุณเนี่ยมันจะมีผลให้คุณเนี่ยจะต้องไปใช้สวัสดิการของรัฐหรือไม่ เขาก็จะดูภาพรวมแบบนี้นะคะ อืม ก็อย่าเพิ่งกังวลจนเกินไป เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณรักษาแล้วเอาอาการอยู่เรียกว่าจนแบบค่าตรวจออกตรวจเลือดออกมาแล้ว หรือตรวจอะไรออกมาแล้ว แล้วค่าตับของคุณอะไรเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติหมอ say แบบ say yes say okay ให้คุณผ่านเนี่ยคุณก็มีสิทธิ์ที่จะผ่านวีซ่าได้ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าใครไปสัมภาษณ์วีซ่าแล้วเขาเรียกว่าไปติดอยู่ใน process ของ administration process เนี่ยมันมันไม่ถึงกับการที่เขาจะปฏิเสธวีซ่าของคุณ แต่เขาจะดูอาการของคุณก่อนว่ามันจะมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นไหม เขาก็ยังไม่ได้ว่าอนุมัติหรือปฏิเสธวีซ่าของคุณดังนั้น ถ้าเกิดว่าคุณมีแนวโน้มที่อาการคุณจะดีขึ้นแล้วไม่ได้อยู่ในระยะการแพร่เชื้อเนี่ยถ้าคุณคือหมอตรวจแล้วเอ้ยคุณไม่สามารถที่จะแพร่เชื้อคนอื่นได้เนี่ยคุณก็จะมีโอกาสที่จะผ่านวีซ่าได้เช่นกัน ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่ต่อสู้กับโรคไวรัสตับอักเสบบีอยู่ให้ได้วีซ่ากันทุกคนนะจ๊ะในกรณีของคนที่เคยเป็นวัณโรคนะคะและรักษาหายแล้ว คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับวีซ่าแน่นอนนะคะ แต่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 ว่า วีซ่าของคุณเนี่ยมันจะถูกพิจารณาล่าช้าออกไป เนื่องจากว่าทางกงสุลเนี่ยเขาก็ต้องประสานงานเรียกว่ากับทางแพทย์นะคะ เพื่อที่จะตรวจสอบในขั้นเรียกว่าตรวจสอบละเอียดมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะแน่ใจว่า คุณไม่อยู่ในระยะแพร่เชื้อหรือเรียกว่าแบบไม่ใช่ carrier ไม่ใช่พาหะแล้วคุณเนี่ย รักษาหายแล้วจริงๆนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ยังอยู่ในช่วงที่เป็นอยู่เนี่ยนะคะ ทางกงสุลเขาก็จะยังไม่ออกวีซ่าให้นะคะ เขาก็จะให้คุณเนี่ยไปรักษาให้หายขาดก่อนให้หายดีก่อน แล้วก็ไม่อยู่ในระยะแพร่เชื้อหรือระยะที่เป็นอันตรายเนี่ยนะคะ เขาก็ถึงจะพิจารณาอนุมัติวีซ่าให้คุณได้นะจ๊ะ ดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ใครที่เคยเป็นแล้วหายแล้วก็มีโอกาสได้วีซ่า ส่วนใครที่เป็นอยู่นะคะ ก็ต้องไปรักษาให้หายก่อน ก็มีโอกาสได้วีซ่าเช่นเดียวกันนะ และทีนี้ในกรณีของคนที่ผล x-ray ปอดออกมาแล้วมันมีจุดมันไม่เคลียร์เนี่ยนะคะ คือก็จะทำให้การพิจารณาอนุมัติวีซ่าเนี่ยล่าช้าออกไป แต่ไม่ถึงกับว่ามันไม่ใช่ทุกรายนะคะ ที่จะโดนปฏิเสธวีซ่า ทางกงสุลเนี่ยเขาก็จะ จัดคุณอยู่ในประเภทที่เรียกว่า เอ พี Administration Process ก็คือคุณจะต้องไปตรวจรักษากินยาเพิ่มเติมอยู่ในการรักษาของแพทย์รักษาต่อเนื่องจนคุณหายแล้ว จนแพทย์วินิจฉัยออกมา แล้วก็รับรองว่าคุณหายแล้ว คุณก็มีโอกาสที่จะได้วีซ่าเช่นกัน เพียงแต่ว่ามันก็จะล่าช้าออกไปเท่านั้นนะคะ และก็รวมไปถึงคนที่ติดโควิดด้วย ถ้าเกิดเคยติดโควิดเนี่ยปอดปอดเราก็จะมี scar นะ แบบมันก็จะแบบไม่ไม่ปกติอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็เหมือนกันเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าคนที่ได้วีซ่าเนี่ยก็มีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย คือมันก็จะน่ารำคาญนิดนึงตรงที่ว่าท่านกงสุลก็จะต้องให้คุณเนี่ยกลับไปหาหมอ แล้วหมอก็จะต้องแบบทำการตรวจสอบเพิ่มเติม ตรวจอย่างละเอียดเพิ่มเติมในทุกๆกรณี ถ้าเกิดว่ามันมี sign หรือ symptom อะไรที่เขายังรู้สึกสงสัยไม่เคลียร์ใจ ไม่สามารถที่จะให้วีซ่าคุณได้ คุณก็ต้องไปทำตามที่ทางกงสุลเขาบอกเขาจะแนะนำคุณเองนะคะ ว่าต้องทำอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณก็ต้องส่งเอกสาร supporting document เพิ่มเติมภายในเวลาที่เขากำหนดนั่นนะคะ แล้วก็วีซ่าของคุณก็จะได้อนุมัติค่ะ พี่มดหวังว่าทุกคนจะได้คำตอบที่เคลียร์ใจกันไปแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ได้ตามสบายนะคะ ใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะ เดี๋ยวในคลิปหน้าพี่มดจะมาตอบคำถามเพิ่มเติมอีกนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆค่ะ โชคดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย